มาแล้ว เคน เปิดใจ เอสเธอร์ลบรูปเกลี้ยงไอจี เลิกกันจริง หรือ ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นว่าสาว เอสเธอร์ สุปรีลีน นั้นแอบลบรูปคู่กับหวานใจอย่าง เคน ภูภูมิเกลี้ยงทั้งไอจีเลยล่ะค่ะ แถมฝ่ายหญิงยังประกาศปิดร้านกาแฟที่ทำร่วมกันด้วย และคุณแม่ของเอสเธอร์ได้บอกเรื่องที่ลูกสาวนั้นลบรูปเกลี้ยงไอจีว่า อาจจะเป็นเพราะความติดของลูกสาว คุณแม่ก็ไม่ได้เข้าไปดูเลย เขายังไปมาหาสู่กับปกติ เขาเพิ่งไปดูต้นไม้กันมาอยู่เลยค่ะ บางคิดจะเคลียร์รูปก็เคลียร์ เขาไม่ได้คิดอะไรมาก เขายังแฮปปี้กันอยู่ ล่าสุดหนุ่ม เคน ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่า เอสเธอร์ไม่ได้ลบภาพคู่ เพียงแต่ฝ่ายหญิงนั้นซ่อนรูปเท่านั้น ปัญหาเกิดจากที่หนุ่มเคนนั้นโฟกัสสนใจแต่ต้นไม่มากเกินไป ไม่มีเวลาเล่นกับเอสเธอร์เหมือนแต่ก่อน และตอนนี้ได้ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกไม่รู้ เพิ่งมารู้ตอนที่เป็นข่าว ตอนคุยกันก็ไม่ได้ง้ออะไรมากมาย และต่อไปจะบาลานซ์เวลาใหม่ จะเล่นกับเอสเธอร์มากขึ้น